ทำไมผู้นำฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายค้านเงียบกริบนะ ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณหมอชลน่านผู้ที่คิดว่าจะเอาโครงการรับจำนำข้าวกลับคืนมา
คดีการเมือง พวกโกง ก็จะต้องถูกพิจารณาใหม่นะฮะจากเดิมได้รับโทษปกติคราวนี้เนี่ย พอได้รับการลดโทษขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะถูกพิจารณาใหม่ และต่อไปถ้าออกเป็นกฎหมายก็จะเป็นหลักเกณฑ์ใหม่ ที่มันจะยากกว่าเดิม ทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของการทุจริตนะครับซึ่งแน่นอนนะปัญหาที่ตามมามันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมีการสโคปไปเรื่องเฉพาะการเรื่องของการทุจริต นะครับปัญหาก็คงจะเบาลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการลดโทษที่ผิดปกติในครั้งนี้มันมีข้อตกลงบางประการนะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้บงการเรื่องเก่าของการทุจริตจำนำข้าวนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็น ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง นะครับปรากฏว่าเป็นประเด็นร้อนๆที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อปรากฏว่าอดีตสสของพรรคเพื่อไทย นะครับก็แห่กันกับพรรค นะครับไม่ว่าจะเป็นจตุรนต์ฉายแสงไม่ว่าจะเป็นสามารถ จู่ๆก็แห่กลับพรรคเพื่อไทย นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือใครสั่งและทำไมในการเดินกลยุทธ์แบบนี้มีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างไร
ที่ศาลตัดสิน 40 ปี 45 ปี 50 ปีเนี่ยผมว่าคนไทยเนี่ยเขารู้สึกว่าคนคอร์รัปชันคนทุจริตเนี่ยควรต้องถูกลงโทษให้สะสมแบบนี้แต่พอกระบวนการอย่างนี้ออกมาว่าจะออกคุกในเร็วๆวันนี้แล้วถ้าได้รับลดโทษเข้าไปอีกเผลอๆอีกปี2ปีก็จะออกแล้วท่านประธานกรมราชทัณฑ์ภายใต้ของกำกับของท่านรัฐมนตรีนั้นกระทำการเสมือนตบหน้าประชาชนคนไทยทั้งประเทศขออนุญาตถามท่านตรงไปตรงมาเลยครับว่าเพราะขณะนี้กำลังมีคนที่เขาถึงขนาดไล่รัฐมนตรี ว่าท่านมีส่วนรู้เห็นหรือเข้ามาช่วยเหลือสมัครพรรคพวกของท่านกระบวนการเลื่อนขั้นของนักโทษเหล่านี้ ท่านรัฐมนตรีรู้เรื่องบ้างหรือไม่
ท่านทั้งกล่าวหาและท่านทั้งกระแนะกระแหนดูเหมือนผมเป็นผู้กระทำผิดเสีย อย่างนั้นแหละการที่ท่านว่าผู้คนออกจากคุกเรือนจำเร็วเกินไปตรงนี้ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการไปนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องและซึ่งมีแนวทางในการปฏิบัติมาตั้งแต่พ.ศ.
459
แต่คนออกจากคุกมาแล้วเนี่ยพูดอยู่ตลอดเวลามีการวิ่งเต้นใช้เงินในการเลื่อนระดับนักโทษหรือไม่ศาลเนี่ยเขาลงโทษแรงพิจารณาคดีเร็วแต่สวนทางกับท่านครับแรงท่านกลับทำให้เบาแล้วก็ออกจากคุกเร็ว
คนที่จะมาไล่ผมไล่รัฐมนตรีถ้าเขาได้รู้ถึงความจริงที่ผ่านมาเขาจะเสียใจเพราะว่าผมได้ทำงานตรงไปตรงมาและเป็นประโยชน์กับทั้งคนรวยและคนจนพักโทษในแต่ละครั้งแต่ละคราวผมเห็นมีแต่คนชื่นชมยินดีไม่มีใครร้องเรียนว่าต้องมาเสียสตางค์หรือในการดำเนินการในการจัดชั้นนักโทษถ้าหากว่าท่านจะต้องขอเปลี่ยนให้เขาได้ลดโทษน้อยลงเป็น1 ใน 5ผมก็ไม่รู้ว่าสามารถทำได้ หรือไม่อย่างไรเพราะอำนาจ ในการขอพระราชทาน ทั่วไปเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีส่วนอำนาจที่ขอพระราชทานเป็นรายบุคคลเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งในแนวทางตรงนี้ผมรับผิดชอบในแนวทางของการทำงานผมได้ตรวจสอบดูในร่างของราชกฤษฎีกาทุกครั้งที่ผมดำรงตำแหน่งตรงนี้มาเนี่ยอย่างเรียบร้อยผมรับผิดชอบ
สังคมเนี่ยเขาข้องใจมากครับว่า ในเรือนจำเนี่ย ในการพิจารณา เลื่อนชั้นนักโทษ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย สังคมเขาจึงสงสัยว่าคนมีเงินคนมีอำนาจ คนมีตังติดคุกสบาย จะมีความโปร่งใสให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ในยุคของท่านรัฐมนตรีบุคคลภายนอกมีสิทธิ์ในการเข้าไปตรวจสอบหรือไม่
ผมยินดีครับในเรื่องของการตรวจสอบ เพราะว่าผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวกับผม และผมมั่นใจในส่วนของหน่วยงาน ราชการ ที่ดำเนินการมา ในอดีตอาจจะมีข่าวออกมาในลักษณะนี้แต่ในยุคที่ผมมาอยู่ตรงนี้ผมมั่นใจว่า จะต้องไม่มีครับและผมก็ไม่ เอาข้าราชการในส่วนที่ จะทำความผิดในลักษณะนั้นเพราะผมมั่นใจ และในเรื่องของการพักโทษในเรื่องของการดำเนินการ หนังสือถึงผมเนี่ย ผมไม่ให้ข้ามวันแล้วครับผม เป็นเพราะว่าผมมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่และผมยินดีให้ตรวจสอบถ้าหากว่าคณะ ของ ผ่านท่านประธานนะครับท่าน วันชัยสอนสิริจะไปตรวจสอบอะไรผมยินดี ต้อนรับเต็มที่ครับ
คมกำลังขย่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กรณีลดโทษหรืออภัยโทษให้กับนักโทษโกงชาติชนิดแบบลดแลกแจกแถม ทุกภาคส่วนออกมาอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่แปลกคือทำไมผู้นำฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายค้านเงียบกริบนะ ผู้นำฝ่ายค้านอย่างคุณหมอชลน่านผู้ที่คิดว่าจะเอาโครงการรับจำนำข้าวกลับคืนมาท่านมีท่าทีอย่างไรต่อเรื่องแบบนี้ฮะช่วยตอบด้วยครับ
หลายท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าการลดโทษครั้งนี้เนี่ยเป็นการ ออกพระราชกฤษฎีกา อภัยโทษลดโทษนะครับจำนวน4ครั้งจริงๆแล้วเนี่ยการ ออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะครับ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสังคมไทยมาอย่างช้านานนะครับในรัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับมีการตราไว้ว่า พระราชอำนาจพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษนะครับซึ่งในรัฐธรรมนูญ2560เนี่ยนะครับมาตรา179นะครับพระมหากษัตริย์ทรง อำนาจไว้ซึ่งพระราชทานอภัยโทษ คราวนี้มันมีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้นะครับก็คือมาตรา175มาตรา175มีระบุไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจในการ ออกพระราชกฤษฎีกาแต่มีคำขยายเพิ่มเติมนะครับที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย คราวนี้เรื่องที่เรากำลังสนใจในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการลดโทษนะครับคำพิพากษาจำคุกจบไปแล้วแต่ตัวที่เกี่ยวข้องก็คือ กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนะครับเราว่าตามกฎหมายนะครับก็คือ พระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 นะครับ ในพรบนี้เนี่ยมีกำหนดไว้ว่าให้มีการตั้ง คณะกรรมการชื่อว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์นะครับมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ทั้งสิ้นทั้งหมดนะครับ
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งเฉพาะกลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับเสื้อเหลืองนะครับเคยเข้าร่วมกับกปปส.ก็แสดงความไม่พอใจเพราะเขาเป็นกลุ่มคนที่เคยเรียกร้องโดยเฉพาะระดับแกนนำที่มีการเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีในเรื่องของการทุจริตจำนำข้าวจนถึงวันนี้เรื่องคดีทุจริตจำนำข้าว นะครับปรากฏว่า ยังคงมียิ่งลักษณ์ชินวัตรยังคงหลบหนีอยู่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นการลดโทษถึง2ครั้งในระยะเวลา1ปี ทำให้กลุ่มคนที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกปปส.ที่ทั้งบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แล้วก็ชุมนุมมากที่สุดในโลก นะครับมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่และครั้งประวัติศาสตร์นับ10ล้านคนบนท้องถนนเนี่ย นะครับก็ปรากฏว่าไม่พอใจละนะก็ไปยื่นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำการพิจารณาในเรื่องของการลดโทษ นิรโทษกรรมและก็จะพยายามให้มีการลดโทษและนิรโทษกรรมให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ เฉพาะ นะครับผู้ต้องหา นะครับในเรื่องของการทุจริตจำนำข้าวหรือคนโกงเท่านั้นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ในเรื่องของการลดโทษหรือการพระราชทานอภัยโทษหลักเกณฑ์ที่มีอยู่เดิมที่เคยมีปัญหาก็ถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตมีการคดโกง สมศักดิ์เทพสุทินก็ปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จักกับ ผู้ต้องหาที่คดีกระทำการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะบุญทรงเตริยาภิรมย์ นะครับอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับในคดีที่มีการลดโทษเนี่ยถ้าดูผิวเผินมีลดโทษได้ยังไงโน่นนี่นั่น แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไปแล้วนะมีข้อตกลงบางประการ ที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตการเลือกตั้งไอ้เข้าไปคดีทุจริตเรื่องของจำนำข้าวใหญ่เลย นะครับซึ่งสาวถึงผู้บงการ3รายนะครับแล้วก็มีการกันคนเหล่านี้ให้เป็นพยานจึงเป็นที่มาของการได้ลดโทษนะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็แก้เกมนะครับแก้เกมด้วยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำการพิจารณาขณะเดียวกันสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเหมือนกัน นะครับเพื่อที่จะศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องของการลดโทษจะให้มีการแก้ไขกฎหมายสมศักดิ์นะครับก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำก็กระทำไปตามกฎหมายดำเนินการไปตามหลักทั่วไปทุกประการ ไม่ได้มีการดำเนินการนอกเหนือจากหลักที่ว่าไว้ในคดีนี้หลังจากที่มีการตั้งลักษณะเช่นนี้ขึ้นมาตั้งกรรมการพิจารณาขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งผลต่อ นะครับการ พิจารณาลดโทษและพระราชทานอภัยโทษประจำปีตามวันสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ย ทุกๆคดีนะไม่ใช่คดีใดคดีหนึ่งมันจะเป็นไปทุกๆคดีโดยปริยายไม่ใช่เฉพาะคดีโกงเท่านั้น นั่นหมายความว่าคดีการเมือง พวกโกง ก็จะต้องถูกพิจารณาใหม่นะฮะจากเดิมได้รับโทษปกติคราวนี้เนี่ย พอได้รับการลดโทษขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะถูกพิจารณาใหม่ และต่อไปถ้าออกเป็นกฎหมายก็จะเป็นหลักเกณฑ์ใหม่ ที่มันจะยากกว่าเดิม ทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของการทุจริตนะครับซึ่งแน่นอนนะปัญหาที่ตามมามันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมีการสโคปไปเรื่องเฉพาะการเรื่องของการทุจริต นะครับปัญหาก็คงจะเบาลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการลดโทษที่ผิดปกติในครั้งนี้มันมีข้อตกลงบางประการนะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้บงการเรื่องเก่าของการทุจริตจำนำข้าวนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลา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  ลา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 
ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตากออากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย ฉันเรียนป.น.ได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้ดีสามัคคี กันอีกนิด จริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนา ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย
ลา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 
ฉันรักแผ่นดินแผ่นดินไทยแสนงดงามพระมหากษัตริย์ทรงธรรมทรงความดีลุ่มตานี ปักใต้รุมมอกกีตองเจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม เจอกันทุกยามอัสสลามุอะลัยกุม ขอสันติสุข สันติภาพทุกๆคน ขอสันติสุขสันติภาพ ทุกๆคน ฉันเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี ฉันเป็นคนดีปักใต้รุมมอกกีตอ